ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับลาวพัฒนาก่อนเนาะ ซาแต่กะมาคือเก่าพี่น้อง คือแอดกะเฮ็ดหลายแนวเนาะยากอีหลีค่ะต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ช้าแต่ก็ยังมาอยู่เนาะ ค่ะไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเนาะ ค่ะไปเบิงชุด หลักสิบล่าง ยังเดินต่อนะคะ ยังเดินต่อไปดูสูตรนี้ก่อนงวดที่แล้วนะคะ อ่าผลออกที่สองแปดเก้าเจ็ด เข้าที่เลขสองที่หลักสิบล่าง นะคะ ถูกอีกนะคะ งวดนี้ได้สามเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะ สูตรนี้แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องสิบสี่ สิบห้างวดเท่ากันครับสูตรนี้ สิบห้าลบหนึ่งทั้งสองสูตรนะคะ งวดนี้งวดที่แล้วก็เข้าที่เลขสองแปดหลักสิบล่าง งวดนี้ได้หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดนะคะ หนึ่งห้าหกเจ็ดแปด ชนบอค่ะพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะชนบอนอ ชนแล้วจะมาไหมนอ สูตรนี้ได้หนึ่งห้าหกเจ็ดแปด สูตรที่สองได้สามเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งเนาะค่ะ เจ็ดกับหนึ่ง ที่หลักสิบล่างพี่น้องสิมาบอเจ็ดกับสิว่าเป็นเจ็ดเก่าซะบอ เนาะค่ะมักเด้อันนี้แอดมักเว้าส่วนโตเนาะ ค่ะ ไปเบิ่ง โอ้ยบ่ทันได้เอาออกมาอยู่ค่ะนี่ นะคะเด่นของสูตรนี่ ไปเบิ่งชุดเต็มของเฮาว่างวดที่แล้วผู้ใดเข้าอันใดแน่เนาะค่ะ ไปดูของแอดจิตเนาะค่ะของแอดวางติดบนล่างไว้หนึ่งสองสาม ผลออกที่สองแปด เก้าเจ็ด เอฟ ซี ส่งให้แปดเก้าหนึ่ง วิ่นกันออกอีกคือเก่าที่แปดสองสองแปดของ เอฟ ซี มาทั้งเก่า มาทั้งแปด ของแอดกับมาแปดชนแปด สองสูตร ชนหนึ่งสามสูตรไม่มา ของเฮามีแต่หนึ่งแปดบ่มีสองแปดเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งเอานะคะ ไปดูที่ของน้องต้าบ่ ของน้องต้าวางที่เลขเก้าไม่มีเก้าเจ็ดฮอดเก้าหกเท่านั้นนะคะ ไปเบิ่งของเซียนสารคามเนาะเซียนสารคาม สามกับศูนย์ไม่มีไม่มาไม่เกิดเนาะค่ะ เซียนสารคามบ่เกิด อันนี้เป็นเด่นบนล่างนะคะ เด่นบนล่างงวดที่แล้วก็เข้าที่เลขเก้าเนาะค่ะ อ่า ผลออกที่อีหยังล่ะ สองแปดเก้าเจ็ด นะคะ เข้าที่เลขเก้า วันนี้ก็ได้เก้ากับเจ็ดต้องมีให้เห็นพี่น้อง เก้ากับเจ็ดต้องมีให้เห็นวันนี้เนาะค่ะ อ่าแม่นแล้วแอดมักเนาะค่ะแอดเว้าตามสูตรที่มันชนหลายๆเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ สูตรที่มันชนหลายๆ กะ สิให้มันเดินต่อเนาะค่ะ นะคะ ไปเบิ่งชุดเต็มสามเซียนก่อนบ่พี่น้องนะคะ ชุดเต็มสามเซียนหรือเอาไว้ที่หลังไหลเด่นลงก่อนเนาะค่ะ ไหลเด่นลงก่อน อ่าสูตรนี้ได้ เดี๋ยวได้ค่ะพี่น้องแอดเขียนลงก่อน อ่าขอสูตรแอดบ่มีเวลาอีหลีพี่น้อง ได้แปดกับเก้าเหมือนเดิมเนาะค่ะ ที่สูตรนี้ ชนกันอยู่ที่เด็กเก่าอยู่ค่ะตอนนี้ เอาพี่น้องแคปเอา นะคะ อันนี้เด่นล่างอันนี้เด่นบนล่างเดี๋ยวเด่นล่างถ้าเอาประกบกันเอาเด่นบนล่างก่อนนะคะเด่นบนล่างเก้ากับเจ็ดเนาะ อ่าหลักสิบล่างว่างหันชนเลขเจ็ดอยู่ค่ะ เอาเด่นล่างก่อนบัดนี้นี่นะคะ เด่นล่างงวดที่แล้วได้แปดกับเก้า นะคะเอาพี่น้องแคปเอางวดนี้ก็ได้แปดกับเก้าอีกจะติดล่างบอนะคะ ไปดูเด่นบนเด่นล่างนะคะเด่นล่างสูตรนี้ขัดเข้ามา ได้ห้ากับแปดมาแปดห้า ได้สี่กับเจ็ดมาเจ็ดเก้า ได้สี่กับเจ็ดมาสี่สองได้ห้ากับแปดมาสองแปด มื้อนี้ได้เก้ากับสองนะคะพี่น้องเด่นล่าง เด่นล่างต่อเด่นล่างเด้อบัดนี้เนาะค่ะ เด่นล่าง ไปเบิ้งสูตรนี่แอดเห็นมันเดินยาวแอดเลยขัดออกมา ได้สามกับหกเข้าสามสอง ได้สองกับแปด อ่าได้สองกับห้าเข้าแปดห้าโอ้ยแอดเป็นหยังคือเว้าผิดพี่น้อง ได้สี่กับเจ็ดเข้าเจ็ดเก้า ได้สี่กับสองเข้าสี่สองได้สองกับห้าเข้าสองแปด มื้อนี้ได้สี่กับเจ็ดแอดก็ยังมักเจ็ดเนาะค่ะ ที่ล่างนะคะประกบคู่กันเข่ายังแปดแปดสองอยู่ดีล่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปดูสูตรล่างอีก ที่หลักหน่วยล่างเนาะค่ะ หลักหน่วยล่างเอาไปไผไปมั่นเลยมื้อนี้พี่น้อง เดินมาจังสี่ปนิงวดที่ได้เลขสี่น่ะไปหลักสิบ แอดแต้มอยู่มันอยู่ล่างแต่แอดก็เขียนเครื่องหมายผิดไว้อยู่นี่เพราะว่าไม่มาหลักหน่วย งวดที่แล้วเลขแปดนี้มาหลักหน่วย ล่างนะคะวันนี้ได้เลขหกสิมาบ่เอาให้พี่น้องแคปร่วมกันก่อนนะคะ แคปเอา แคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง อ่าหลักสิบล่างบัดที่นี่เนาะค่ะ หลักสิบเมื่องวดที่แล้วคันไปอยู่หลักหน่วยซะ เด่นล่างพี่น้องไปไผไปมั่นเลยเนาะค่ะแต่งวดที่แล้วมันชนเลขแปดไปแล้วได้สี่สูตรงวดนี้เราชนสองอ่าชนเก่าซื่อๆเนาะค่ะ ชนที่เลขเก้า เด่นล่างพี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาชุดเต็มใส่เนาะมันทันอยู่ดอกเนาะค่ะ ทันอยู่ ที่ชุดเต็ม นะคะ ชุดเต็มเด่นเอาแคปเอาเด่นล่างก่อนเด้อพี่น้อง เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะลงชุดเต็มให้ มันสีมาบอนะคะเอา แคปเอา หลักสิบล่างชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะคะ วันนี้จะมีไหม อ้อเด่นล่างอีกสูตรหนึ่ง ได้แปดกับหกอยู่ค่ะพี่น้อง ได้สองกับแอดขัดออกมาหลายอยู่ตัวนี้ เจ็ดกับห้า อ่าชั่วโมงเร่งด่วนพี่น้อง เป็นอย่างคือด่วนรับหลานหลายหม่องนะคะ ได้เจ็ดกับเก้าได้หกกับสี่เข้าสี่สอง ได้ศูนย์กับแปดเข้าสองแปดเนาะค่ะ มื้อนี้ได้แปดกับหกสิมีมาให้เห็นบ่ที่เด่นล่าง หกเจ็ดแปดเก้าฟันไว้ที่ล่างเลยมื้อนี้นะคะ ไปดูชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องชุดเต็ม ป๊าดพี่น้องมาหลายแท้แอดขัดออกมาหลายโพดเนาะแอดเพื่อออกขัดออกมาเพื่อให้พี่น้องมั่นใจเอามันมันคักๆสิมาบ่ ได้สี่กับสองมาสี่สามได้หนึ่งกับสองมาสามสอง ได้ห้ากับหกมาแปดห้าได้แปดกับเก้ามาเจ็ดเก้าได้หนึ่งกับสองมาสี่สองได้สองกับสามมาสองแปด มื้อนี้ได้แปดกับเก้า นะคะ ฟันลางไว้ หกเจ็ดแปดเก้าพี่น้อง ต้องมีให้เห็น เนาะค่ะหกเจ็ดแปดเก้าล่าง แอดว่างยังมื้อนี้วันที่ห้านะคะติดบนล่างวางไว้แปดเก้าศูนย์ เอฟ ซี แปดเก้าหนึ่งวิ่งรูดแปดกับเก้าเอาชนแปดกับเก้าอย่างละสามสูตรสิมีให้เห็นบ่ เนาะค่ะ สามสูตรรวด จับคู่แปดหกแปดสอง เก้าหกเก้าสอง สามตัวหางเดียวคือแปดเก้าสามนะคะ สิมีมาให้เห็นบ่นะคะ ไปเบิ้งของ เซียนสารคาม เซียนสารคามกับว่างศูนย์กับสามตัวเก้าศูนย์ห้าศูนย์สี่ สามห้าสามสี่ แปดศูนย์สามคือสามตัวหางเดียวนะคะ ไปเบิ้งของน้องตาก่อนบัดที่นี่นะคะ น้องตาจับเจ็ดกับหกเนาะค่ะเจ็ดกับหก เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าหกสามหกสี่หกห้าสามตัวหางเดียวหกเจ็ดเก้าเด้อพี่น้อง ของน้องตามือนี้นะคะ หลักร้อยมือนี้ ของเฮามันคือชนกันอยู่ที่เลขศูนย์กับบ่รู้คือกันพี่น้อง ชนแล้วบ่มากับมีนะคะ หลักร้อยวันนี้ แอดจับที่เลขศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์แปดเก้าบ่ค่ะ มักเด้นี่ มักแล้วบ่มาก็มีดอกพี่น้อง เอาที่พี่น้องมักเด้อค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คือบ่จับขันแอดแมนค่ะหมู่นี้มันชนหลายกว่า ชนหลายบ่มากก็มีเด้พี่น้องนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ